เจีย come on
เป็นอะไร
อืม
ครบแล้วค่ะสี่ท่านค่ะ
呃，各位老师晚上好。
เดี๋ยวขอสื่อ
呃，各位老师晚上好，我这边代表微博博主草莓牛 奶 味的哈 鲁。
Because of the translator, you guys have to stay here, they said.
Stay here.
เออ
OK OK
ไม่ใช่
OK 好。
ยกขยับหน่อยยก
ไม่มีใครอยากอยู่กับ
ขอคนนี้ก่อนนะคะเป็นสื่อจาก
โอเค
ได้ครับผม
Hello，各位老师晚上好，我这边代表微博博主草莓草莓牛奶味的哈卢，向发起人徐明浩老师提问。呃，徐老师去年解锁了非常多的新身份，活跃在综艺，也发表了第一张充满个人风格的中文 E P。这次又来到创造营亚洲第二季当了发起人。那么想问问你，二零二五年会进行什么新的尝试吗？
二零二五年，希望在音乐上有更大的突破，然后最近也在努力的去创作，希望可以把自己的音乐然后带给更多的人。
好的，谢谢老师。呃，我代表媒体湖南娱乐向发起人徐明浩老师提问。之前也当过男团选拔节目的舞蹈导师，这次以发起人的身份来到了创造营亚洲第二季，不仅是身份上的提升，也是一次全新的体验。请问这次作为发起人有什么不同的感受吗？
呃，这一次作为发起人，对于我来讲，呃，我会把我这近十年来所有的经验，然后全部都分享给学员们，然后也希望可以帮助他们通往梦想的路，可以助他们一臂之力。
好的，谢谢老师。呃呃，接下来代表媒体湖南娱乐向导师袁娅维 Tia 老师发起提问。学院学员的文化背景、音乐风格很不一样，那作为导师，面对不同的音乐风格，是否会有不一样的评评判的标准？会如何去帮助学员们找到自己的风格？
嗯，我觉得这个舞台其实就是让大家去展示自己的一个机会的舞台，但是反而这种不同文化、不同元素的这种啊呃，每个人的个性，我觉得在这里可以得到融合。然后呢，他们之间也会互相的去啊、呃，像一面镜子一样，去互相的去照，就是审视或者是去观察自己。所以在这个舞台上，我觉得其实大家都可以相互学习，然后是一个非常多元的舞台。然后我觉得在这里，其实大家的成长可能会相对加更加有挑战一些，因为它很多元。但多元意味着挑战更多，但也意味着他的啊、呃、成长会更加有，我觉得更加有有有深度和深刻或者有趣。对，所以我也非常非常期待可以在这里啊、呃、陪同大家一起成长，然后包括我自己，然后跟几位导师一起，然后大家一起啊、呃、去发现，然后去创造，我觉得这个非常非常重要，所以对，很期待。嗯，
好的，谢谢老师。
嗯，
呃，接下来代表媒体芒果妈妈向导师袁娅维 Tia 老师提问。呃，姐姐也不是不是第一次担任男团选拔类节目的导师了，
嗯。
想知道你心中作为成团的成员必备的素质和要求是什么？
我觉得如果要成团的话，呃，起码必须要像他们两个一样，就是他们俩身上有真正非常优质的男团的这个这个，对吧？
对对对
对对，非常优质的这个气质和他的
ไม่มีความรักความรัก
这个功底，我觉得这个是啊啊、呃呃、是一个一个参考，也是一个呃呃呃呃，就是一个鼓励。然后我觉得，但是呃，其实我我我比较喜欢有未知的感觉，因为在这里大家每一个人的风格都不一样，反而我为更期待他们在未来给我们惊喜。所以我觉得未来的事情就交给未来，但是现在我们把每一步都做好，舞台做好，然后他们的音乐做好，所以我觉得我 follow the heart。对，
，Yes
嗯，
OK，谢谢各位老师，谢谢，辛苦了，辛苦了。
谢谢。
Thank you. Okay.
โอเคค่ะ ขอครับ
이제 찐이다. 시작이다.
เสียเสียขออนุญาต
โอเคครับผม
เลยนะครับทางนี้อันนี้ต่อเลย
สื่อไทยเริ่มเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
อ่ะจากช่วงรายการซีซั่นหนึ่งแล้วมาเป็นซีซั่นสองซีซั่นนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้างอะฮะ
อะไรบ้างครับ
โอ้เอ่อเอ่ออย่าอย่างแรกเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า energy ใหม่ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเป็นเอ่อน้องๆผู้หญิงที่
อ่าใช่
อ่า
ที่มาแข่งใช่ไหมคะ รอบนี้ก็จะเป็นเอ่อน้องๆผู้ชาย ก็อย่างแรกเลย energy นี้เปลี่ยนแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญมีพวกเรา
อืม อ่า
อ่า
ถูกต้องครับผมอืม
<laughs> ที่เหมือนเดิมคือเจฟนะคะที่ที่มาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
อ่า
อ่าใช่ครับผม
อือหือ
เหตุผลที่แต่ละคนมารับงานนี้ค่ะพี่ย่าบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ใช่ค่ะก็เอ่อจริงๆแบบหวั่นใจนิดหน่อยเพราะว่าปกติเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่ารู้สึกว่าอ่ะเอ่อเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะก็อยากจะอยากจะส่งต่อนิดหน่อยค่ะ
อืม
เท่าที่จะทำได้
ครับผม
พี่แบมครับ
ผมเหรอครับผมอะไรเหรอครับ
แบมแบมเป็นไงบ้าง
ๆทำไมถึงตัดสิน
นี่
เอาได้
ใจมา
ตัดสินใจมาเป็น mentor
ได้แต่ใจมารับเนี่ยว้า วมาอะไรอีกแล้วโอ้
เป็นโปรดิวเซอร์
เออจริงๆผมว่ามันก็หลายๆอย่างนะครับผมก็ผมว่ามันน่าจะถึงเวลาสำหรับผมแล้วแหละครับที่แบบว่าเอ่อจริงๆมันมันมีหลายๆโอกาสแหละครับที่เข้ามาอยากให้ผมเป็นแบบว่าเป็นเทอร์อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมก็แบบอ่าซีซั่นที่แล้วมีพี่แจ็คสันด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยผมก็แบบลองถามพี่แจ็คสันบ้างอะไรบ้างเงี้ยพี่แจ็คสันเขาก็เชียร์ผมก็เลยแบบอ่าก็แบบลองดูสักรายการหนึ่งครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผมแล้วก็ยังไงก็ enjoy อยู่กับกับอ่าการเป็น mentor ครับผมไม่ไม่ไม่ได้โหดขนาดนั้นครับ
เราดุหรือเราดุหรือใจดี
ผมเหรอครับเอ่อตรงไปตรงมาดีกว่าครับผมจะแบบว่าไม่อ้อมไม่ไม่พูดอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบไม่ไม่พูดเอาใจคนสักเท่าไหร่ครับคือก็แล้วแต่ถ้าคิดยังไงก็บอกอย่างนั้นผมนะ
อ่า อ่าอ่าเมื่อกี้พี่ย่าบอกบอกเดี๋ยวว่าคำแนะนำของของแบมแบมมีคุณค่ามากกับน้องๆเด็กฝึกทั้งหลาย
อืม
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างแบม
เอ่อเอาจริงๆคือตอนที่ผมแบบว่าเพิ่งเดบิวต์เนี่ยมันก็มีหลายๆคนที่แบบว่าเขาเป็นรุ่นพี่ผมแล้วเขาก็แบบว่ามาให้คำแนะนำใช่ไหมครับผมซึ่งเอ่อน้องๆตอนนี้เนี่ยผมว่าเขา อาจจะมองผมเหมือนรุ่นพี่ที่ผมแบบว่าเคารพในเมื่อก่อนนะครับผมซึ่งการที่มีรุ่นพี่ดีๆมาแนะนำเนี่ยผมว่ามันทำให้ เอ่อแบบว่าอนาคตของน้องๆเขาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปได้เลยครับผมก็เลยอยากจะเป็นอ่ารุ่นพี่ให้กับน้องๆเขาเหมือนตอนนี้ผมมีรุ่นพี่ตอนนั้นเหมือนกัน
ฝากถามนี่หน่อย
ว่า
ตัดสินใจมารับ
กับการมาร่วมงาน
อืม
首先能在这里和学员们一起去来做这这档节目，非常的开心。然后 Seventeen 也马上开演唱会了，也是在这里，希望大家也多多支持。
对。
ก่อนอื่นเลยก็คือรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็น mentor ในรายการช่วงเอเชีย แล้วก็ Seventeen ก็จะมีคอนเสิร์ตในเร็วนี้ที่กรุงเทพอย่าลืมไปชมแล้วก็ติดตาม
โอ้ขายของแล้วเออ너무 갑자기 홍보해버렸네
การทำหน้าที่ mentor กับเด็ก หกสิบ คนเป็นไงมีความยากง่าย
因为这个节目有六十多个学员，然后有没有觉得哪哪些地方是比较难的？
我吗？
对。
啊，
ใช่ใช่
比较难的，嗯，我觉得首先做走这条路就是非常难的一一个选择，不容易。对，然后也希望呃所有的学员们可以突破困呃突破突破困难，然后走向他们的梦想。
嗯
จริงๆแล้วความยากก็คือการที่ได้เลือกเดินทางเป็นไอดอลเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการที่พอเราเลือกตัดสินใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านความยากลำบากและก็อุปสรรคของตัวเองไปและทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้ในวันนี้
อืมครับผม
ถามคุณเทียให้หน่อยครับการที่ตัดสินใจมา
การ
哦，同样的问题吗？我觉得明浩刚刚说说的特别好，但是我觉得其实就是，哎，问题再说一遍。
การทำหน้าที่
การตัดสินใจมารับงาน
决定来这里做导师是什么感觉？
嗯，我觉得就是，嗯，在这儿来是当时我第一次，我第一次来到就是国外，然后做导师，所以其实肯定是从文化上就不一样。然后，但是在这里有很多多元的啊、呃文化交流，然后我觉得，但是大家的梦想都是一样的，大家都是为了一件事情在做，就是 to be the best on the stage。我觉得 this is the only thing that everybody get together。所以我觉得其实虽然来自不同的地方，但是我觉得大家的目标是一样的。所以我也期待就是啊、呃我自己可以在这里见证大家的成长。对，我们一起期待大家。
Yes.
เป็นครั้งแรกของคุณทีย่าเลยค่ะที่เดินทางมาเป็น mentor แล้วก็ทำงานที่ต่างประเทศด้วยที่ประเทศไทยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็จริงๆแล้วต่อให้เรามาจากหลายๆ culture หรือหลายๆประเทศที่แตกต่างกัน แต่ว่าเรามีความฝันเดียวกันก็คือการเป็นไอดอลหรือว่าการทำความฝันให้เป็นจริง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าควรจะทำให้ดีที่สุด be your best แล้วก็เมื่อกี้ประโยคภาษาอังกฤษที่เขาพูดไปค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ แล้วก็จะมีความช่วยเหลือของ mentor ทั้ง สี่ คนที่จะคอย support ทุกคนให้ทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ได้เริ่มงานกันไปแล้วเห็นน้องๆทั้ง
อืม
หกสิบ คนเป็นไงบ้างคะพี่ย่า
ชื่นใจ
ยังไงพี่พี่ย่ายังไงคะ
ชื่นใจเลยเหรอ
ชื่นใจอะเอาจริงๆนะคะ
อืม
ถ้าถ้าไม่ได้พูดถึงแบบอะอะย่าอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเต้นหรือว่าร้องขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าที่แบบแบบแน่ใจมากๆคือ หกสิบ คนเขามี เขามีแบบเสน่ห์อะไรก็ไม่รู้ที่ดึงดูดก็ซึ่งไม่แปลกค่ะ เพราะว่าคนที่มาแบบอยากมาแข่งอันนี้มีตั้งแบบสามหมื่นกว่าคนใช่ไหมคะแต่เหลือแค่หกสิบคน
อืม อืม
ทุกคนมีเสน่ห์ในในแบบของตัวเองมากๆหนูว่ามันแล้วแต่คนดูแล้วล่ะว่าว่าจะแบบคนไหนจะเข้าตาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยและสำหรับย่ารู้สึกว่าทุกคน
อืมอืม
น่าติดตามหมดเลย
อืม
ค่ะ
มีติ๊กถูกไหมคะ
จริงๆแต่ละคน
อูเยอะแยะเต็มไปหมด
แบมบอกว่ามี
มี มีมีคนหนึ่ง
เออ
นี่
เดียว
พี่ย่าปักเมนแล้วเหรอ
หรอ
ใช่มีคนหนึ่ง
ฮะอะไร
พี่ย่าปักเมน
มีปักเมน
นะคะ
แล้วเหรอ
ไหมจะเป็น mentor มีปักเมนไหม
หนูอ่ะ
เออ
บนทุกการ แข่งขันของเขา มันจะมีสักหนึ่งสองคนที่แตะตาค่ะ แต่มันจะเปลี่ยนไป
อ่า
อืม
เรื่อยๆนะ
อ
อืม เปลี่ยนืไปเรื่อยๆ
ม
สุดท้าย
ครับผม
ค่ะ
มันจะยากไหมในการตัดสินใจว่าเลือกใครสักคนหนึ่งเข้าผ่านให้ผ่านเข้ารอบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับผม
หนูอะเหรอแต่เราไม่ได้เลือกนะ
อืม
เออ
เราเราแค่ชี้แนะเฉย
เออ
ชี้แนะ
ๆ เอ้ยทำถูกนะ
แล้วอะไรที่ได้อะไรที่ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆไปแล้วบ้างคะ
<laughs> อยู่แล้ว
เอ่อ ย่า ก็จะเน้นไปทางการแสดงมากกว่าค่ะแบบ
อืม
วิธีไหนที่จะหาอาวุธที่ดีที่สุดในตัวเรา แล้วก็ให้คนเห็นว่าแบบเรามีเสน่ห์ในด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับผม
แบมแบมล่ะคะ
แบบแบบ
ผมเหรอครับติ๊กถูกใครอะเหรอ
ได้เจอทั้งหกสิบคนแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ อ๋อรู้สึกยังไงเหรอครับผมอ่าผมผมว่าดีนะครับคือจริงๆมันมีหลายหลายรายการออดิชั่นที่ออกมาให้เราได้ดูกันอยู่ทุกวันนี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเอ่อมันก็มีหลายๆอันที่แบบว่า ดูแล้วแบบอ่ะบางทีมันอาจจะแบบว่าแบบ ไม่ได้ตามเกณฑ์ที่เราหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่ารอบนี้ผมว่าน้องๆหกสิบคนเนี่ยคือ ดีกว่าที่ผมคิดครับผมเก่งกว่าที่คิดนะครับผมแล้วก็เหมือนเขามีพื้นฐานมาครบพอสมควรครับผมซึ่งเอ่อผมว่านอกจากแค่ดูว่าแบบว่าใครหล่อใครสวยอย่างเงี้ยผมว่ารอบนี้สามารถดูการร้องการเต้นได้เลยจริงๆเลยครับผมเพราะว่าทุกคนน่าจะ enjoy อยู่
จริงๆเด็กๆมาจากหลายๆวัฒนธรรม
ถูกไหมคะ
อ่าครับผม
หลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยเรา grooming เขายังให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้อะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
จริงๆผมว่าการ ทำ music เนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าเราต้องมาจากที่ไหนนะผมว่าอาจจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันในแนวเพลงครับแต่ว่าถ้าคนที่รักเพลงจริงเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสไตล์ไหนถ้าเกิดเรามาอ่าทำ music ด้วยกันเนี่ยผมว่ายังไงมันก็เป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วครับผมซึ่งผมว่าอ่า music เนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่นำหลายๆคนเนี่ยมาเป็นมาร่วมจุดเดียวกันโดยที่แบบว่าไม่ต้องพูดภาษาเดียวกันก็ได้ครับผม
อืม อืม
ครับผมมีติ๊กถูกใครใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
มีคนเดียวเลยครับจริงๆ
อ่า
ในใจ
อืม
ใครคนคนไหนทำให้ใจเต้น
คนเดียวกันหรือเปล่าคะ
คนละคนกันครับผมอืม
อ่ะทำไม แบมคนไหนทำให้ใจเต้น
เอาแสดงว่าแบมก็รู้ว่าของพี่ย่าคือคนไหน
มีแชร์กันไหม mentor มีแชร์กันไหมว่า
รู้ครับผม ก็มีครับผมแต่
สีหน้ามันค่อนข้างจะบ่งบอกอยู่
อืม ใช่ครับ ผม เอ่อ
I I know I know who.
อืม you know I โอเคโอเค
I know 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 เออ
คือ แต่ยังไงไม่ว่าพวกเราจะติ๊กถูกใครเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าคนนั้นเนี่ยเขาจะแบบว่าได้เดบิวต์ไหมในที่สุดเพราะว่าจริงๆคนที่เลือกจะเป็นคนดูทุกคนนะครับ
เฮียรู้เฮียรู้เฮียรู้
แล้วแบมแบมได้แชร์ประสบการณ์อะไรให้กับน้องๆทั้งหกสิบคนบ้างคะ
เออก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชร์เรื่องเทคนิคมากกว่าครับผมแบบว่าเอ่อ การ แบบว่าการเต้นการร้องเนี่ยแหละครับผมแล้วก็แบบว่าแบบว่าการเขาเรียกว่าไงครับผม
ถาม
ไม่ใช่การวางตัวสิ
อ่า
แบบว่าการที่อยู่ ทำสิ่งไอสิ่งนี้อยู่มันการแข่งขันมันสูงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยซึ่งอ่าถ้ามันผมบอกน้องๆเขาว่าถ้าเกิดยูอยากทำเนี่ยจริงๆอ่ะคือยูไม่ต้อง แบบว่าบอกพวกไอก็ได้พวกไอจะรู้สึกกันเองถ้าเกิดยูอยากได้จริงๆประมาณนั้นครับผมใช่ครับ
อ่ะมาทางฝั่งนี้กัน
อือฮึ
สองท่าน
ฝากให้ฝากถึงน้องๆหกสิบคนว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงกับ
อ่า
การแข่งขันครั้งนี้
การแข่งขัน
啊，嗯，我觉得这一次的机会非常的不容易，然后你们也很幸运，希望你们可以抓住这一次机会，然后在这半年的时间里可以提升自己，然后离自己的梦想越来越近，加油！
ใจ
โอกาสในครั้งนี้เป็นอะไรที่ได้มาไม่ง่ายเลยหวังว่าในเวลาระยะเวลาครึ่งปีต่อจากนี้ค่ะในการแข่งขันทุกคนจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงสู้ๆครับ
อือฮึ
อ่ะเทียร่าเทียร่ามีคำแนะนำไหมฮะ
你能说的话。
嗯，我觉得就是其实他们拥有最最 powerful 的东西就是他们的年轻，就是他们很年轻，他有很多时间，但是他们也同样面对了很多挑战，是因为现在有更多更多的要求，高要求，所以就是希望他们可以挑战自己在这个阶段的人生，然后希望他们可以找到更好的自己。
จริงๆแล้วสิ่งที่น้องๆมีและเป็นสิ่งที่ดีและ impact powerful ที่สุดเลยก็คือการที่น้องยังเป็นเด็กอยู่ ยังมีความฝันและสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เอ่อจะมีได้อีกในอนาคตเพราะฉะนั้นการที่น้องๆยังเด็กอยู่อยากให้ทุกคนทำสิ่งให้เต็มที่เพราะว่าการเดินทางเส้นทางนี้มันจะมีความยากลำบากมากมายรออยู่ให้ทุกคนไปพ้นขีดจำกัดให้ได้เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็สู้ๆค่ะ
That is so true.
พูดถึง
Yeah.
พูดถึงเจฟนิดนึงนะเขาไม่อยู่นะ
ได้ครับผม
เพื่อนหาย
เป็นยังไงบ้าง
เจฟพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟดุนะครับผม
เจฟดุ
Jeff Jeff is kind of tough.
Yeah
That's what he just said too.
yeah พี่เจฟดุครับพี่เจฟตรงไปตรงมาครับผมแต่ว่า
他比较
ชอบเล่นมุกครับพี่เจฟแล้วก็มุกแป๊กด้วยอ่ะ
ทำไมทำไม
มุกแป๊กเหรอพี่
ทำไมแบมถึงสัมผัสได้ว่าเขาแป๊ก
แป๊กแป๊ก
เออพี่ยาว่าแป๊กไหม
การันตีดิ
ก็จะก็ก็เสียงแอร์ก็ดังขึ้นนิดหน่อยค่ะ
อ่า
ใช่ครับผม
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับผมว่าพี่เจมส์เขามีเขาเรียกว่าอะไรแบบแบบบางทีมันซีเรียสเนาะแบบว่า
โอ้
อ่า
เราเราสี่คนเนี่ยผมพี่เจเขาแบบว่าพยายามที่แบบว่าแก้บรรยากาศให้แบบว่ามันคลี่คลายขึ้นหน่อย
ค่ะ
อ่า
เขาเลยเล่นมุก
อืม
ครับแต่ว่า dead air ยาวขึ้น
อ๋อมุกเลยเป๊ก เป็นช็อต feel
ไม่แต่พี่เจฟดีครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับเขาเนาะพี่จ้าพี่ย่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับผมก็
เออ no เพิ่งเจอกันครั้งแรก
อ้าวเพิ่งเจอครั้งแรกเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
อ้าวรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานมากเลยนะ
ใช่รู้สึกว่าว่าว่าแบบเราเข้าขากันได้ดี
อ่า
แต่ว่าพี่เจฟใช่ครับผมว่ารู้สึกแบบเพิ่งเจอกันแต่ว่ารู้สึกเหมือนรู้จักพี่เขามานานมากๆแล้วครับผมแต่จริงๆพี่เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วเลยคือแบบเจอกันครั้งแรกก็มันเข้าขากันได้นะครับ
อืมอืม
อ่ะงั้น
ฝากแบบ
สุดท้ายแล้วพี่ย่าฝากติดตามหน่อยฮะรายการนี้
ช่วยชวน
อืม
สองนี้
สำหรับวันนี้เหรอครับผมนะครับก็ช่วงเอเชียซีซั่นสองนะครับผมยังไงก็ฝากพวกผม
อ่ะพูดยังไงก็ได้
mentor ห้าคนด้วยนะครับแล้วก็เอ่อฝากน้องๆหกสิบคนด้วยนะครับผมยังไงผมว่ามันแตกต่างกับซีซั่นหนึ่งแน่นอนนะครับผมยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็มาดูติดตามกันว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะได้เดบิวต์เจ็ดคนนะครับ ผมพูดได้ไหมว่าเจ็ดคน ได้แหละมั้งไม่เป็นไรหรอก
โอเค
ครับผม
พูดไปแล้ว โอเคได้ครับขอบคุณครับ
พูดไปแล้วโอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอ insert รวมๆหน่อยนะครับ
ได้ครับผมไปก่อนหมดสักคน사진 찍게.